วันนี้ผมจะมาทำภารกิจสไลด์สุด fast ทำความสะอาดห้องน้ำวัดให้เหมือนใหม่ไปกับ miw ไปลุยกันเลยย่า ก่อนเริ่มภารกิจขอดื่ม miw สักแก้วให้ชื่นใจ วันนี้ miw มีรสใหม่จัดไปครับ รสน้ำตาลสดเข้มข้นโดนใจ รสใบเตยแพนดันโน รสคาราเมลคาราเมโล รสลิ้นจี่ลินซิโอ และรสกุหลาบราสเบอร์รี่โรมิโอ ปาติโทมันโก้จริง ๆ โอเค พร้อมแล้วไปเริ่มภารกิจกันเลย สิ่งสกปรกที่อยู่ในห้องน้ำก็เหมือนกิเลสที่อยู่ในใจเรา ต้องหมั่นทำความสะอาดจัดการกิเลสให้บางเบา และสร้างภูมิคุ้มกันให้ใจเราหนักแน่น ไม่ตกเป็นเครื่องมือของสิ่งที่ไม่ดี ความทุกข์เพียงถูกบรรเทาลงไป ไม่นานก็หวนย้อนคืนกลับมา วนเวียนมันอยู่ซ้ำๆไม่มีวันเลิกลา เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราหมั่นสร้างความดีเอาไว้ดีกว่า เพื่อในภพชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเกิดมาชดใช้กรรม เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้ว ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับ วันหน้าผมจะไปทำภารกิจอะไรที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ